มาพี่น้อง คลิปนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องผ่าตัด ที่ลอตโต้ทำนะผ่า2ผ่า3ผ่า4ผ่า6มันดียังไงเหมาะยังไงแบบไหน ใช้ยังไงให้ถูกประเภทด้วยเด้ ไอ้ขวดลวดตัวนี้มัน เดิมๆมันก็คือ100 กว่าโวลต์เด้พี่น้อง เดิมๆคือ100 กว่าโวลต์ เราเอามาผ่าตัดนี่คือให้มันได้กระแสเยอะให้โวลต์มันลดลง ตัวนี้ลอตโต้เคยเมื่อ3 ปีก่อนเนาะออกมาอยู่นาก็เปิดไปเจอเลย เจออาจารย์ไก่นะ พี่หมอภักดีป๋ามหาพงศ์ ก็ เห็นที่เขาเผยแพร่ดังๆนะเป็นอาจารย์ไก่เป็นป๋ามหาพงศ์นะ อันนี้นะ เมื่อ3 ปีก่อนเนี่ยที่ลอตโต้ออกมาอยู่นาถ้าใครได้ดูคลิปแรกลอตโต้เกษตรกับการเริ่มต้นทำลอตโต้ก็ทำกังหันเลยถ่ายเลยยืนอยู่ตรงนั้นเลยใบ PVC แต่ไม่มีเงินซื้อพี่น้อง เงินแค่ 2-3 พันบาทแต่ก่อนมัน 3,500 3,500 4,000เนี่ยมันยังแพงอยู่นะทุกวันนี้มันเยอะแล้ว ลอตโต้เอาจับมา ค่ากำไรนี่ก็ เอาแค่ 2,500 เอง ซื้อมาก็1,000 กว่านะ 1,800 นะ 1,700 1,800 1,500 แล้วแต่ละที่นะ ก็มาขาย เอาแค่นี้ไม่เป็นไรคือขอให้เราได้ทำงานใน งานของเราเนี่ยสิ่งที่เราชอบนะ ลอตโต้ชอบด้านพลังงาน มาต่อ อธิบายอย่างนี้คือที่ลอตโต้ทำเนาะสำหรับใบเหลาไม้เด้อ ใบเหลาไม้นี่ระบบ12ลอตโต้จะผ่า6นี่ตัวนี้ผ่า6แต่ว่าผ่า6อยู่ในช่องยังไม่ได้ลงเด้อ ไม่มีเวลาทำ นี่ตัวที่4ยังขาดอยู่ผ่า2ผ่า3ผ่า4มีหมดแล้วในช่องลอตโต้โซลาร์เซลล์นะช่อง YouTube แต่ว่าผ่า6หรือยังไม่ลง เอามาจากปามหาพงเด้อตัวนี้มันหมุน150รอบมันก็อยู่ประมาณ 18-19 โวลต์ ผ่า4นี่มันจะอยู่27 28หมุน150รอบนะมือละหมุน2รอบวิหนึ่ง แต่ถ้าเป็นผ่า3นี่มันจะอยู่32ถึง35โวลต์2รอบวิหนึ่ง คือผ่า3นี่มันได้ชาร์จ48ด้วย ชาร์จ24ด้วย คือถ้าเราเอามันไปชาร์จ12นี่มันจะหนืดเลย มันแทบจะไม่หมุนนะมันถ้าใบพัดไม่ใหญ่จริงๆมันจะหมุนยาก แต่ถ้าผ่า4นี่ลดลงมาอีก ลงมาชาร์จ12ได้ไปชาร์จ24ได้ ที่ลอตโต้วัดกระแสลมแรงปกติมันหมุนประมาณ150 160รอบนี่มัน กระแสมันเดินอยู่ 5-6 แอมป์สำหรับผ่า4ได้ผ่า3มันจะน้อยลงมาจะน้อยกว่าอีกนิดนึงอยู่ประมาณที่เดินลมปกติน่าจะอยู่ที่4ยังไม่ได้วัดนะผ่า3นะแต่ก่อนที่เอาขึ้นไปถ่ายทำยังไม่มีแคมวัดนะทุกวันนี้ซื้อมาแล้ว แต่ถ้าใครใช้ PowerML ไอ้บูท MPPT เนี่ยมันจะได้เยอะกระแสมันจะเพิ่มขึ้นอีกมันจะเอาโวลต์ที่มันเกินไปกลับมาเป็นกระแสบูทเข้าชาร์จแบตเตอรี่ให้นะ แต่ที่ทดสอบนี่ทดสอบสดๆเด้ผ่า6นี่ทดสอบสดๆหมุนด้วยสว่าน150รอบนี่ 7 แอมป์7 แอมป์ขึ้น แสดงว่ามันได้น่าจะ10ขึ้นผ่า4นี่คือลูกค้าเอาไปชาร์จระบบ12ได้10กว่าแอมป์อยู่ สำหรับวันลมแรงนะ นี่คือผ่านการทดสอบจากช่างแล้วนะ ถ้าใครสั่งระบบ12ลอตโต้ก็ คือจะถามก่อนว่า จะอยากใช้24ไหมต่อไปในอนาคตอยากจะเปลี่ยนไหมจะถามก่อน ถ้าอยากจะเปลี่ยน จะผ่า4ให้แต่ถ้าจะไม่เอาซะเลยเนี่ยคือจะผ่า6ให้เลย ถ้าเป็นผ่า3ก็จะบอกว่าให้ใช้24 48ได้สำหรับใบเหลาไม้ได้ใบ VC ไม่รู้มันวิ่งถึงหรือเปล่านะ ผ่า4นี่สำหรับใบเหลาไม้ลอตโต้ปล่อยให้มันหมุนนี่56โวลต์เต็มเต็มเลย ไม่ได้หมุนแรงแบบไปหลบพายุที่หมุนแรงปกตินะหมุนแบบปล่อยหมุนชาร์จคือใบเหลาไม้ มันวิ่งรอบจัดได้พี่น้อง ใบ VC ไม่รู้ยังไม่ได้ทดสอบ นะ แจ้งตรงนี้แล้วนะถ้าใครสั่งมาก็ แจ้งที่อยู่ไว้ไลน์โทรมาบอกก่อนเพื่อความชัวร์แล้วก็แจ้งที่อยู่ไปไลน์ หรือ Facebook ใครมี Facebook ก็ เอาตรงนั้นก็ได้ฝากที่อยู่ไว้ ลอตโต้เป็นแม่เหล็ก นีโอไดเมียมเด้อลอตโต้ใช้สเปคนี้สเปคเดียวใช้โตชิบ้าแล้วก็ใช้แม่เหล็กนีโอไดเมียม นะตัวอื่นไม่ใช้ เพราะลอตโต้ ถนัดตัวนี้นะ ไอดีไม่ดีกว่ายังไงก็ไม่รู้บางท่านเขาใช้ยี่ห้ออื่นก็ไม่เป็นไรแต่ลอตโต้ใช้ยี่ห้อนี้ นี่ไม่ดียังไงเดี๋ยวโทรมาถามช่างแล้วช่างจะอธิบาย คนเขาใช้ยี่ห้ออื่นก็เดี๋ยวมันจะกระทบกระทั่งกัน นะ ผ่าตัดให้เหมาะสมกับระบบที่จะเอาไปใช้ ไม่นั้นมันไม่หมุนดิ ว่าช่างไม่บอกช่างทดสอบนะรถโตทำหลายตัวแล้วก็ได้ทดสอบ เอามาบอกต่อ ในช่องป๋ามหาพงษ์อาจารย์ไก่ที่เขาผ่าตัดนะแต่ของป๋ามหาพงษ์มีผ่า4ผ่า6ผ่า3ของเราตัวนี้มีผ่า2ในระบบ48 2ผ่า2ได้เหมือนกัน โวลต์กับหมุนปกตินะ60โวลต์นั่นแหละ แต่ว่ากระแสมัน น่าจะอยู่23 23ประมาณนี้นะพี่น้องสำหรับ48โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม แจ้งไม่ได้ถ้าใครอยากได้พี่น้อง 2,500 เก็บเงินไปทางรอจ่ายหน้าบ้านเลยก็ 2,600 ตามจริงมันไม่คุ้มเด้เก็บเงินไปทางนี่มัน เอารถตู้ไป150มันเด้ จากที่จะได้ 2,500 เหลือ 2,400 เอง ถ้าใครโอนได้ก็ดีเนาะ แล้วแต่ใคร ไว้เนื้อเชื่อใจกันแหละ ขอบคุณนะครับที่สั่ง